ค่ะสวัสดีนะคะ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลเช่นเคยกันนะคะแม่ๆวันนี้นะเราก็ได้มาแห่งาน อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะขณะที่เรากำลังเดินทางมานะ คือรถพระใหญ่ทองคำเสียนะคะศรีนวลก็ได้เดินทางออกมาก่อนนะคะ ก็มาจอดรอนะคะจอดรอเพื่อนๆนะคะแม่ ตอนนี้เรามาจอดรอเพื่อนๆอยู่ ที่ กลางทางนะตลาดกลางดงนะคะแม่ โทรไปหาควานเอก บอกว่ากำลังออกมาจากวาปี ยังไม่ถึงสารคามนะคะ ก็เลย เราก็ได้เอาสีนวลลงรถนะคะ เพื่อมา กินหญ้ารอเพื่อนๆนะคะ ส่วน วันนี้เราก็มารออยู่สองเชือกนะคะแม่ๆนี่นะคะ น้องน้ำทิพย์นะคะ น้องน้ำทิพย์ไม่ลงจากรถนะคะ เพราะว่าหญ้าเยอะบอกว่าอย่างนี้ ขึ้นรถ <laughs> กลัวขึ้นรถยากนะคะ ส่วนสีนวลของเราลงง่ายนะ
อันแล่นเส้นนี่คือเอาแล่นมาแต่พุ่นเลย
ก็เลย เอาลงมากินหญ้าก่อนนะคะแม่ๆก่อนหน้านี้ก็
เส้นนี้แล่นเข้าบ้านดุง
พาไปจอดที่สระใหญ่นะคะรดน้ำนะคะ
ได้ ไง มาแต่พุ่นก็ได้มาแต่ไอ้หยังก็ขอนแก่น
รดน้ำให้กับสีนวลมาแล้วนะ พอมาถึงที่นี่ก็โอ้หญ้าสวยๆนะคะแม่
ทางไปหาสินค้า
สีนวลบอกว่าฉันกินหญ้ารอเพื่อนๆก่อนนะคะ
หน่อยเดียว หน่อยเดียว
มันอันจันตอนนี้นี่ที่ไปบ้าน
อ่ะ
ดุง
มันดุงรัดไปใส่บัด
เขาก็เรียนเส้น กุมภาวะแล้วขึ้นบ้านดุง ก็ออกเกาะไร่
ถ้าออกไปใส่
อร่อยไหมโอ้ถูต้นไม้ใหญ่เลย
ไปน้ำมันเลยบ่
ขณะฝั่งนี้ก็กำลังดูทางดูเส้นทางกันนะคะ ว่าจะไปเส้นไหนนะ ส่วนรถของเราจอดอยู่ตรงนู้นนะคะแม่ๆ อร่อยไหมสีนวล ถอยถอยถอยมากินอย่างข้างนี้
บ่ย่านดอกถ้าแล่นซ่าปานนี้
โอ้ขออะไร หญ้าสวยๆนะคะ โอ้ยให้กินหญ้าอยากกินเครือ
ไปนี่บ่ ไปน้ำมันเลยบ่
ก็จะรอเพื่อนๆนะคะจนกว่าจะมาถึงก็ค่อยจะเดินทางต่อนะ
ไปน้ำมันบ่ ย่านหลงทาง ออกแปรปุ๊บมันพาไปเสร็จไหม ดูเลยบัด ทางบ่ดีบ่ แล่นจะหนี
กินน้ำมาแล้วนะคะแม่ๆดูท้องนะคะเราจอดให้สีนวลกินน้ำแล้วนะ กินน้ำแล้วก็ รดน้ำให้แล้วนะคะก็เลยมา ถึงที่นี่ก็โทรถามเพื่อนๆว่ามาถึงไหนพอดีบอกว่ากำลังเพิ่งออกมานะคะก็เลย จอดพักนะคะ ให้กับสีนวลได้กินหญ้าก่อนเดินทางต่อนะคะ เพราะระยะทางอีกไกลนะคะแม่ๆ เอา ให้กินหญ้าคือยืนอยู่ยังสัน นิ่งอะไรอ๋อจะเรียกน้องลงมาหรือเปล่าเนาะนะคะ ไม่มีเพื่อนกิน <laughs> โอ้น่าอร่อยเลยนะคะสีนวล
ให้ลูกพี่มันสร้างให้อยู่
ค่ะนะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ